รู้หรือไม่ ไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้วนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือเป็นปีที่ สอง ที่ประเทศไทยเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ หรือ Age Society นั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือเป็นสังคมที่มีประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เท่ากับหรือว่ามากกว่าร้อยละ ยี่สิบ ของประชากรทั้งหมด หรือมีประชากรอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป เท่ากับหรือมากกว่าร้อยละ สิบสี่ ของประชากรทั้งหมด และอีกภายในไม่กี่ปีนี้นะคะ เราก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยระดับสุดยอด คือมีประชากรอายุ หกสิบ ปีเกินกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คาดว่าอายุเฉลี่ยของคนไทยจะขยับมาอยู่ที่ แปดสิบห้า ปีค่ะ และจากข้อมูลจากการสำรวจก็พบอีกด้วยนะคะว่า ปัจจุบันภาคเหนือมีผู้สูงอายุมากที่สุด โดยจังหวัดลำปาง เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยระดับสุดยอด หรือ Super Age Society แล้วนะคะ เพราะมีจำนวนประชากรสูงวัย หกสิบ ปีขึ้นไปมากถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้สูงอายุนั้นเป็นช่วงวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน ทั้งด้านร่างกายจิตใจ และสังคม รวมถึงสมรรถนะทางร่างกายที่เสื่อมถอยลงด้วยค่ะ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเอง หรือคนที่ในครอบครัวมีผู้สูงอายุ คนใกล้ชิด ทำงาน ทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ จึงควรตระหนักทำความเข้าใจ และให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ